และลงมติกันยังไงครับ เพราะเพราะแล้วแล้ว หมายความว่าเราจะเดินหน้ากันต่อแบบไหน เพราะเมื่อสักครู่นี้ถือเป็นมติของสภาแล้ว เพราะผมถามแล้วว่าท่านอนุสรณ์เนี่ยเป็นท่านสุดท้ายเป็นคนสรุปญัตติถูกไหม แล้วพอท่านอนุสรณ์สรุปญัตติปุ๊บ ผมก็ถามว่าฝ่ายค้านจะมีผู้สรุปญัตติถูกไหม เปิดเทปดูได้ครับผมถามแล้วนั่นหมายความว่าเราเดินเกิน ลึกจนกว่าที่จะถอยแล้วครับ ไม่งั้นก็ต้องเสนอกันใหม่ครับ องค์ประชุมก็ไม่มีแล้วแล้วจะให้ผมทำไงอะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะก็เหลือทางฝ่ายค้านเนี่ยที่จะเป็นผู้สรุปญัตติ ท่านก็เดินหน้าตามที่ ได้เป็นมติของที่ประชุมไปแล้ว นะครับ สามทุ่มกว่าแล้วนะฮะ ผมนั่งมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับ ผมไม่ขัดข้องนะครับแต่ผมเรียนแบบนี้ ผมเรียนแบบนี้ เราเนี่ย เสนอยติมีอยู่สองแนวทาง คือหนึ่ง เราจะตั้งกรรมาธิการ และสองเราจะเอาความเห็นทั้งหมดของเราที่อภิปรายวันนี้เนี่ย ส่งให้รัฐบาลเพื่อเป็นข้อสังเกต ถูกไหมครับ หากเราไม่มีมติอย่างหนึ่งอย่างใด วันนี้ที่เราอภิปรายกันมาตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตอนนี้ ห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เสียเปล่าเท่ากับว่าก็เสียเวลาไปหนึ่งอาทิตย์ ที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดส่งให้กับรัฐบาลเพราะไม่มีมติที่จะส่งไปเราก็ส่งไม่ได้ ถูกไหมครับ มากไปกว่านั้นเมื่อสักครู่นี้ผมได้ถามทางวิปทั้งสองฝ่ายผมเชื่อว่าท่านท่านท่านรู้ครับผมถามท่านประกรณ์วุฒิแล้วผมถามท่านสลัน ว่าเรามีรายชื่อกรรมาธิการกันเรียบร้อยหรือยัง ผมก็ตั้งใจจะลากกันมาถึงเวลานี้ครับ แล้วผมก็บอกท่านแล้วว่าผมอยู่คนเดียวพยายามที่จะควบคุมเวลาเพราะผมตั้งใจอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ตั้งกรรมาธิการแล้วก็ได้ส่งไปที่คณะรัฐมนตรีไม่งั้นผมก็ปิดตั้งแต่หกโมงแล้วครับถ้าจะเอากันอาทิตย์หน้าน่ะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเดินกันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าประเด็นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีมากไปกว่านี้แล้วล่ะครับเราอภิปรายกันมาสามสิบเอ็ดท่าน ประเด็นมันก็วนอยู่เท่านี้ครับ ผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือท่านอภิปรายสรุปเสียอย่างที่ได้บอกกันเมื่อสักครู่จะได้เอามติจะได้เอาความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยส่งให้กับรัฐบาล นะครับมันก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันอีกหนึ่งอาทิตย์